ทีนี้ถามว่า ทำธุรกิจ back to basic
อืม
เอ่อมันคืออะไรพี่
อ๋อโอเค คือ ปัจจุบันเนาะเจอเยอะมาก ส่วนใหญ่ลูกค้า ลูกค้าผมเนี่ยหรือว่าที่ปรึกษาเนี่ยจะพยายามหาช่องทางอะไรบางอย่างที่มัน advance หรือว่าทางลัดว่างั้นเถอะอืมเช่นเปิดแบรนด์มาเลยหกเดือนอยากขายได้ร้อยล้านเลยทำยังไง หรือว่าบางคนของยังไม่เสร็จเลยอยากจะขายดีแล้วทำยังไง หรือว่าพยายามหากลยุทธ์แปลกๆใหม่ๆครับว่าจะทำยังไงดีนะที่พยายามหาทางลัดแหละแต่สุดท้ายผมมาค้นพบจริงๆมันมัน back to basic แค่ว่า เราทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ย ผมใช้คำว่า ได้รับข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ มันมันมันเป็น back to basic มันเหมือนกับว่าเราเองเนี่ยต้องการอะไรก็ไม่ต่างกับลูกค้าเราต้องการอะไรนั้นหรอก บางคนทำเรื่องอื่นที่มันเป็นมายากลเยอะมาก เช่น จัดงานเปิดตัวให้ใหญ่ เชิญดารามาเอ่อเอา innovation มาใส่สินค้าเยอะๆ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายลูกค้าซื้อซื้อแค่บางความรู้สึกจริงๆ เช่นอย่างเอาง่ายๆ อย่างเราเราเราซื้อ iPhone มาเนี่ย iPhone กล้องกี่ล้านพิกเซล ฟีเจอร์เยอะมากเลย สุดท้ายเราก็มาใช้แค่เล่น Facebook กับ ไลน์ เหมือนเดิม เนี่ยคือคือผมเริ่มมาค้นพบว่าจริงๆ back to basic แค่ว่าเฮ้ยถ้าเราเข้าใจลูกค้าจริงๆว่าเขาต้องการอะไร ทำไมเขาต้องการอย่างนั้น บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ให้มันยาก นี่คือโดยนิยามว่าแบบเออทำไมธุรกิจมัน back to basic แค่นั้นเอง
คือบางคนไปทำให้มันเพิ่ม
ทำให้มันยากเกินไปอะไรเงี้ยใช่
ยากขึ้นมาทั้งที่จริงลูกค้าต้องการแค่นี้
ใช่ เราแค่แค่ เจอจุดนั้นไหมอะไรเงี้ย
อืม